การไหว้แบบไทยเป็นการแสดงความเคารพตามระดับของบุคคล โดยการประนมมือทั้งสองยกขึ้นจรดใบหน้าแบ่งเป็นสามระดับ ระดับที่หนึ่งการไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รวมทั้งปูชนียสถานปูชนียวัตถุที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้ โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้วปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ ระดับที่สอง การไหว้ผู้มีพระคุณผู้มีอายุมากและผู้ที่เราเคารพนับถือเช่น สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ ระดับที่สามการไหว้บุคคลทั่วไปที่เคารพนับถือหรือผู้ที่มีอายุมากกว่าเล็กน้อย โดยประนมมือยกขึ้นพร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายคางปลายนิ้วชี้แนบปลายจมูก สำหรับหญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามถนัดไปข้างหลังครึ่งก้าว แล้วย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ ท่าไหว้ทั้งสามระดับสำหรับหญิง อาจจะใช้การยืนตรงไหว้แบบไม่ต้องย่อเข่าก็ได้ ทั้งนี้ควรเลือกปฏิบัติให้เหมาะสมตามสมควรแก่โอกาส การกราบเป็นการแสดงความเคารพอย่างสูง แบ่งเป็นสองลักษณะคือ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์และการกราบผู้ใหญ่ การกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์เป็นการใช้อวัยวะทั้งห้าของร่างกายสัมผัสกับพื้น คือหน้าผากซึ่งเป็นตัวแทนส่วนบน มือและข้อศอกทั้งสองเป็นตัวแทนส่วนกลาง เข่าทั้งสองเป็นตัวแทนส่วนล่าง ชายนั่งคุกเข่าปลายเท้าตั้งตัวตรงปลายเท้าและส้นเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้าเข่าทั้งสองห่างกันพอประมาณ มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองนิ้วชิดกัน หญิง นั่งคุกเข่า ปลายเท้าราบ ตัวตรง เข่าถึงปลายเท้าชิดกัน นั่งบนส้นเท้า มือทั้งสองวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสอง นิ้วชิดกัน การกราบแบ่งเป็นสามจังหวะ จังหวะที่หนึ่ง ยกมือขึ้นในท่าประนมมือ จังหวะที่สอง ยกมือขึ้นไหว้ พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก จังหวะที่สาม ทอดมือทั้งสองลงพร้อมกัน ให้มือและแขนทั้งสองข้างราบกับพื้น พร้อมกับค้อมตัวลงให้หน้าผากจรดพื้นระหว่างมือทั้งสอง ชาย ศอกทั้งสองข้างต่อจากเข่าราบไปกับพื้น หลังไม่โก่ง หญิง ศอกทั้งสองข้างคร่อมเข่าเล็กน้อย ราบไปกับพื้น หลังไม่โก่ง ทำสามจังหวะให้ครบสามครั้ง และยกมือขึ้นไหว้ในท่าไหว้พระ ปล่อยมือลงวางคว่ำเหนือเข่าทั้งสองในท่าเตรียมกราบ จากนั้นเปลี่ยนอิริยาบถตามความเหมาะสม การกราบผู้มีพระคุณ ผู้มีอายุมาก และผู้ที่เราเคารพนับถือ ผู้กราบทั้งชายและหญิง นั่งพับเพียบ ทอดมือทั้งสองข้างลงพร้อมกัน ให้แขนทั้งสองคร่อมเข่าที่อยู่ด้านล่างเพียงเข่าเดียว มือประนมตั้งกับพื้น ค้อมตัวลงให้สันจมูกแตะส่วนบนของมือที่ประนม ในขณะกราบ ไม่กระดกนิ้วมือขึ้นรับหน้าผาก กราบเพียงครั้งเดียว ไม่แบมือ การถวายความเคารพแบบสากล ใช้กับพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ ชายใช้วิธีถวายคำนับโดยค้อมตัวต่ำพอสมควร หญิงใช้วิธีถวายความเคารพแบบย่อเข่าที่เรียกว่าถอนสายบัว แบ่งเป็นสองแบบคือแบบสากลนิยม ยืนตรง หันหน้าไปทางที่ประทับ วาดเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหลังเล็กน้อยตามถนัด พร้อมกับย่อตัวลง ลำตัวตรง หน้าตรง สายตาทอดลง ปล่อยแขนทั้งสองข้าง แล้วยืนตรง แบบพระราชนิยม ยืนตรง หันหน้าไปทางที่ประทับ วาดเท้าข้างใดข้างหนึ่งไปข้างหลังเล็กน้อยตามถนัด พร้อมกับย่อตัวลง ขณะที่วาดเท้า ให้ยกมือทั้งสองข้างขึ้นวางประสานกันบนหน้าขาเหนือเข่า ค้อมตัวเล็กน้อย ทอดสายตาลง เสร็จแล้วยืนตรง